ไปดูอีกเหตุหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเกาะติดเกาะต่อกันมาโดยตลอด แล้ววันนี้มีความคืบหน้าครับ แล้วเป็นความคืบหน้าที่ไม่ค่อยเป็นบวก ต่อสันติภาพเท่าไหร่ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงสงครามยูเครนและท่าทีของสหรัฐล่าสุด ที่ออกมาบอกเลยนะครับว่า เริ่มท้อแล้วนะ พร้อมถอยนะ พร้อมทิ้งนะ ถ้าการเจรจาเพื่อสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าไม่คืบหน้าสหรัฐก็ทิ้งได้นะ นี่เป็นการออกมาแสดงท่าทีล่าสุด จากนายมาโครูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ แสดงท่าทีที่หลายคนบอกว่า โอ้โหสหรัฐท้อว่ะ จากการที่สหรัฐเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพื่อยุติสงครามยูเครนครับ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าสหรัฐอาจจะทิ้งการทำหน้าที่คนกลางที่ว่านี้ ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุเลยนะครับว่าทางการสหรัฐคงไม่เดินหน้าต่อไปอีกหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ เขาพูดเรื่องนี้ขณะเดินทางเยือนฝรั่งเศสครับเป็นการหารือกับเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสและก็อังกฤษ ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นที่เห็นกันนะครับว่าฝรั่งเศสและก็อังกฤษนั้น เป็นแกนนำฝั่งยุโรปเรียกแบบนั้นก็ได้ในการยืนเคียงข้างยูเครนมาโดยตลอด รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวด้วยนะครับว่าตัวเขาเองคิดว่าชาติอย่างฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร แล้วก็เยอรมนีเนี่ยน่าจะสามารถเข้าช่วยสหรัฐในการเข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหานี้ได้นะ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐย้ำเลยนะครับว่าสหรัฐได้คุยเรื่องนี้กับรัฐบาลอังกฤษและฝรั่งเศส และยินดีที่ชาติเหล่านี้จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับเพราะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจเพราะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ข้อตกลงที่สหรัฐต้องการเข้าถึงแร่หายากในยูเครนก็มีความคืบหน้า ในระดับที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับว่าเอสหรัฐน่าจะได้ดีลกับยูเครนแล้วแหละ แล้วพอได้ดีลปุ๊บเนี่ยสหรัฐเลือกที่จะถอยแบบนั้นเลยหรือเปล่า แล้วการเลือกที่จะถอยถ้าสมมติถอยจริงเนี่ยมันมีความหมายนัยยะที่จะส่งผลอย่างไรต่อไปกันแน่ มันเป็นการถอย ไม่การันตีไม่ช่วยยูเครนแล้ว หลังจากที่เข้าไปได้ผลประโยชน์ในยูเครนแบบนั้นหรือไม่ หรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเลย ก็ในเมื่อสหรัฐเข้าไปมีผลประโยชน์ในยูเครนแล้ว อย่างน้อยที่สุดสหรัฐก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองในยูเครนด้วยหรือไม่ นั่นเท่ากับว่าสหรัฐจะไม่ถอยหรือเปล่า ก็ยังเป็นสองมุมที่มองไปได้หลากหลายแนวทางนะครับ คือเรื่องรายละเอียดข้อตกลงแร่หายากเนี่ยมีความคืบหน้ามากจริงๆนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าในระดับที่เชื่อได้ว่าอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คงจะได้เห็นข้อตกลงอย่างเป็นทางการแล้วแหละ เพราะว่ามีการเซ็นเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้ว ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าก็มีการออกมาเรียกร้องจากผู้นำยูเครนครับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่ย้ำว่าสหรัฐต้องเข้ามามีบทบาทที่แข็งแกร่งกว่านี้ในการสนับสนุนยูเครนครับเขาย้ำว่าข้อตกลงหยุดยิงที่ปราศจากการการันตีความมั่นคงนั้นเป็นเรื่องอันตรายสำหรับยูเครน โดยการหารือระหว่างสหรัฐกับยูเครนยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองครับ รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเพิ่งหารือกับผู้แทนพิเศษของทรัมป์ สตีฟ วิตคอฟ และรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอที่ฝรั่งเศสไปหมาดๆ โดยเขาก็ได้ย้ำเรื่องของการหยุดยิงเต็มรูปแบบ การเข้ามามีส่วนร่วมของหลายฝ่าย และการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันก็คือการเดินหน้าข้อตกลงให้สหรัฐเข้าถึงแร่หายากและทรัพยากรธรรมชาติในยูเครนนะครับ เพราะว่าล่าสุดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเช่นกัน ฝ่ายยูเครนและสหรัฐได้มีการเซ็น Memorandum of Intent ก็คือเป็นข้อตกลงความหมายมั่นปั้นมือกันระหว่างทั้งสองชาติที่จะร่วมกัน เข้าถึงแร่หายากที่ตั้งอยู่ในยูเครนแล้ว เป็นข้อตกลงที่มีเป้าหมายคำพูดอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือเป็นการตั้งกองทุนเพื่อลงทุนเพื่อฟื้นฟูยูเครน ขณะเดียวกันก็เป็นข้อตกลง เป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจ กับยูเครนนะครับ โดยรายงานระบุว่า ร่างที่มีการลงนามข้อตกลงนี้ จะมีการลงรายละเอียด และน่าจะมีการเซ็น เพื่อลงข้อตกลงอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ โดยร่างข้อตกลงที่ว่านี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติในยูเครน แต่ถึงอย่างนั้นก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับว่าข้อตกลงเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติในยูเครนที่สหรัฐต้องการเข้าถึงเนี่ย มันครอบคลุมไม่ใช่แค่แร่หายากนะครับ แต่ว่ายังครอบคลุมไปถึงทรัพยากรด้านพลังงานของยูเครน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติด้วย โดยในข้อตกลงที่ว่านี้มีการระบุเลยนะครับว่าชาวอเมริกันมีความปรารถนาที่จะลงทุนไปพร้อมกับชาวยูเครนเพื่อ ปกป้อง อธิปไตยและเสรีภาพ ของยูเครนและปรารถนาที่จะเห็นสันติภาพในยูเครนรวมถึงการเป็นพันธมิตรระหว่างประชาชนและรัฐบาลของทั้งสองประเทศ นี่เป็นภาพที่มีการถ่ายออกมาแล้วก็เผยแพร่ออกมาเป็นการลงนามในบันทึกความตกลงนะครับ เป็นคล้ายๆ เอ็ม โอ ยู แต่ว่าเป็น Memorandum of Intent ที่รัฐมนตรีเศรษฐกิจของยูเครนเซ็นกับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกา เป็นการเซ็นแบบออนไลน์ ทั้งสองฝ่ายอยู่หน้าจอแล้วก็เซ็นความร่วมมือข้อตกลง นี้ร่วมกัน เป็นบันทึกข้อตกลงนะครับ โดยฝ่ายยูเครน รัฐมนตรีเศรษฐกิจของยูเครนบอกเลยว่า ยินดี ที่จะได้ลงนามกับอเมริกันแม้ว่าจะเป็นบันทึก ข้อตกลงที่ว่านี้ก็ตาม และเชื่อว่าจะนำไปสู่ การพัฒนาเป็นข้อตกลงอย่างเป็นทางการได้นะครับ โดยรายงานระบุว่า บันทึกข้อตกลงนี้ได้มีการหารือกันในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันที่เป็นเป้าหมายที่คาดว่าน่าจะมีการลงนามกันเผลอๆจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าข้อตกลงที่ว่านี้ที่ใช้คำอย่างเป็นทางการว่าเป็นการจัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนเพื่อฟื้นฟูในยูเครนที่พูดง่ายๆว่าเป็นการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติในยูเครนไม่ว่าจะเป็นแร่หายากไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน และสิ่งที่สหรัฐจะยื่นเข้าไปให้ความช่วยเหลือยูเครนจะมากกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่ ในเมื่อได้ดีลเรื่องแร่หายากนี้ไปแล้วก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีทรัมป์รวมถึงรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันบอกนะครับว่า ดีลแร่หายากในยูเครนเนี่ยเป็นเหมือนการชดเชยนะ ชดเชยในที่นี้ก็คือการชดเชยความช่วยเหลือที่สหรัฐเคยให้กับยูเครนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็อาจจะตีความได้ว่า อาจจะไม่ใช่ข้อตกลงเพื่อแลกเปลี่ยนกับการส่งความช่วยเหลือเข้าไปเพิ่มเติมหรือไม่แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับถ้าสหรัฐเข้าไปมีบทบาทมีผลประโยชน์ในยูเครนแล้ว ก็อย่างน้อยที่สุดอาจจะต้องมีเรื่องของการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองในยูเครนด้วยหรือเปล่าซึ่งเอาเข้าจริงนะครับเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจน แล้วรัฐบาลสหรัฐก็ดูจะปฏิเสธเรื่องของการการันตีความมั่นคงซึ่งเป็นคำที่ฝ่ายยูเครนพยายามจะโน้มน้าวให้รัฐบาลสหรัฐ ดำเนินการเพื่อการการันตีความมั่นคง ให้ยูเครนมาโดยตลอดประธานาธิบดียูเครนถึงกับบอกเลยครับว่า ข้อตกลงหยุดยิงข้อตกลงสันติภาพมันจะไม่มีประโยชน์อะไร ในมุมมองของยูเครนถ้าไม่มีการการันตีความมั่นคงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางการยูเครนออกมาประเมินนะครับว่ายูเครนน่าจะมีแร่หายากอยู่ในยูเครนอยู่ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่มีอยู่ของทั้งโลกแล้วที่ผ่านมายูเครนก็เป็นผู้ส่งออกไทเทเนียมให้กับยุโรปในสัดส่วน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทเทเนียมที่ว่านี้ก็เป็น วัตถุดิบในการไปสร้างหลายต่อหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นสถานีพลังงานต่างๆขณะเดียวกันก็ยังเป็น ประเทศที่มีลิเธียม ซึ่งเป็นแร่ที่นำไปใช้พัฒนาเป็นแบตเตอรี่ที่สำคัญประเทศประเภทหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ยังมียูเรเนียมซึ่งเป็นแร่ที่ใช้ กับพลังงานปรมาณูรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ก็มีการประเมินว่ามีอยู่ในผืนแผ่นดินของยูเครนด้วยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.